สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเทสหัวเทียนกันนะครับว่า หัวเทียน จ่ายไฟยังไงแล้วก็ ไฟแรงไม่แรงยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นหัวเทียนเดิมติดรถนะครับ ของ NMAX นะครับเรามาดูครับอันนี้จะมี2ยี่ห้อนะครับของลูกค้าซื้อมายี่ห้อหนึ่ง ปกติเราจะใช้ ยี่ห้อ standard ของศูนย์นะครับ ของเดิมศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะ test ด้วย ไฟประมาณนี้ อันนี้ไฟอยู่ประมาณ 4,000 ประมาณนี้นะ อีกข้างหนึ่งนะครับ เราจะเอาของ อันนี้ก็ของเดิมศูนย์นะเดี๋ยวเราจะเอาของต่างยี่ห้อกัน ต่างยี่ห้อกันนะครับ เบอร์ 9เหมือนกัน เทสให้ดูว่า2ตัวนี้นะครับ นี่ไฟอยู่ประมาณ 1,000 นะครับ แรงขึ้นนะครับอันนี้ นี้ไฟอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ เทียบกันนะครับ2ตัว อันนี้ เราเทียบให้ดูแล้วนะครับว่า2ตัวนี้เป็นยังไง อันนี้ถอดมาจากรถ ลูกค้านะครับ นี่ถอดมาจากรถลูกค้านะครับ เทียบให้ดู ขวาเป็นของ Honda นะครับ แต่เป็นเบอร์ 9 เหมือนกันนะครับซ้ายเป็นของ Yamaha นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ว่าไฟนิ่งไม่นิ่งนะครับ เราจะยืนพื้นหัวเทียนเดิมแท้ศูนย์นะครับตัวซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็หัวเทียน ของร้านช่างหนึ่งนะครับ เป็นหัวเทียนโมนะครับ เรามาดูกัน ว่าไฟจะประมาณไหน สังเกตเส้นนะครับ ของหัวเทียนโมของผมนะครับ ไฟจะจ่ายเส้นใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ความนิ่งพอๆกันครับ ไฟนิ่งพอกันครับ แล้วถ้าเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ของ Honda นะครับ ของ Honda นะครับ เดี๋ยว เราหันองศาให้มันเป็นองศาเดียวกันนะครับ นะครับ ไฟนิ่งกว่านะครับ นะครับ ไฟนิ่งกว่าเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ ชัดๆเลย ก็ลองเทสดูครับว่าอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนครับ ก็ฝากด้วยครับ อู่ช่างหนึ่งครับขอบคุณครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ